รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครศรีปฐพินทร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสร้างขึ้นจากการอิงประวัติศาสตร์สร้างสรรค์จากจินตนาการสอดแทรกจิตสำนึกแห่งความยากลำบากบนผืนแผ่นดินไทยเพื่อให้ชนรุ่นหลังตระหนักถึงพระวีรกรรมอันหาญกล้าความสามัคคีและความเสียสละของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมเหล่าทหารกล้าและบรรพชนไทยที่มีต่อผืนแผ่นดินนี้
ข้ายอมแล้ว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 
เจ้าเมืองนครหายไปที่ใด
ข้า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 ยอมแล้วอย่าฆ่ากันเลย
จะบอกหรือไม่บอก ไม่งั้น เจ้าจะตายด้วยดาบข้า
หนี เธอจะฆ่าข้าเจ้าเมืองนครน่ะ หนีไปเมืองตานีแล้วอย่าฆ่าข้าเลย ข้ายอมแล้ว
เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ตีค่ายต่างๆแตกจึงได้ทรงช้างพลายเพชรซึ่งเป็นช้างคู่เมืองเจ้านครเสมือนการศึกครั้งนี้คือชัยชนะที่มีเหนือเจ้านครที่ได้ทิ้งช้างเผือกเสมือนทิ้งเมืองนี้ไป ส่วนเจ้านครก็ได้หลบหนีไปอาศัยยังเมืองสงขลาพระเจ้าตากสินจึงได้ทรงยกทัพติดตามไปพร้อมเหล่าทหารและได้ทรงพักทัพที่เมืองสงขลาอีกครั้ง ก่อนจะทราบข่าวเจ้านครได้หนีต่อไปพึ่งเจ้าเมืองตานีกับพระยาพัทลุงและหลวงสงขลาจึงให้มีหนังสือไปถึงพระยาตานีศรีสุลต่าน ให้ส่งตัวเจ้านครมาถวายณเมืองสงขลาพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่มีพระประสงค์จะสู้รบกับคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นเพียงเพราะต้องการให้สยามประเทศกลับมาเป็นปึกแผ่นดังเดิม ความเมตตาน้ำพระทัยการให้โอกาสเมืองต่างๆเพื่อร่วมรักษาแผ่นดินไว้ซึ่งเอกราชสยามประเทศ จึงทำให้เจ้านครศรีธรรมราชหัวเมืองทางใต้และประชาชนยอมสวามิภักดิ์ในน้ำพระทัยของพระองค์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ท่านขุนครับ เจ้าเมืองนครหนีขึ้นเรือไปเมืองตานีแล้วครับท่านขุน
พระเจ้ากรุงธนบุรีไม่มีพระประสงค์จะสู้รบกับคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น เพียงเพราะต้องการให้สยามประเทศกลับมาเป็นปึกแผ่นดังเดิม น้ำพระทัยการให้โอกาสเมืองต่างๆ เพื่อรวมรักษาแผ่นดิน คงไว้ซึ่งเอกราชสยามประเทศ พระเจ้ากรุงธนบุรีมีรับสั่งให้มีหนังสือไปบอกยังพระยาตานี ให้ส่งตัวเจ้านครมาถวาย ด้วยสันติไมตรีณเมืองสงขลา พระองค์ไม่คิดเบียดเบียนประทุษร้ายใครก่อน ขอให้ทุกท่านตั้งมั่นในภักดีจิตเถิด เพื่อแผ่นดินเพื่อประชาราษฎร์ใต้บรมโพธิสมภารพระเจ้ากรุงธนบุรี เจ้าจงเร่งนำความนี้ไปแจ้งเถิด
ครับท่านขุน
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ ณ สยามเช่นเคยทุกๆวันจันทร์แปดโมงครึ่งทางช่อง เอ็น บี ที แห่งนี้อยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับเมื่อช่วงต้นรายการคงได้ชมละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอิงประวัติศาสตร์เรื่องศรีปฐพินกันไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้นะครับเดินทางมาในช่วงเข้มข้นทีเดียวเชียวครับหลายคนติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกก็คงทราบว่าตอนนี้ละครของเรานะครับมีเนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับการอิงประวัติศาสตร์เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านอยู่และตอนนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นเคยครับและช่วงแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพันจ่าอากาศเอกสุรสารวิเศษลาหรือว่าพี่หนุ่มบางเดื่อถึงเรื่องราวของสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นณวัดบางเดื่อแห่งนี้และในอนาคตจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามได้ในช่วงแรกช่วงนี้ครับ
ณสยามช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรีพระอาจารย์นายวิทย์ยานพโลวัดธรรมสถิตจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า
ตลาดน้ำสำเพ็งสอง บนถนนสาทรกัลปพฤกษ์
เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำดื่มตราน้ำหนึ่งอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลสำคัญนะครับที่มีบทบาทในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ก็คือพี่หนุ่มบางเดื่อหรือว่าพันจ่าอากาศเอกสุรศักดิ์วิเศษลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเข้มครับ
วันนี้เรามาถ่ายทำกันวันอาทิตย์ก็เลยเป็นวันที่พี่หนุ่มต้องแต่งตัวแบบนี้
ครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะว่าคือผมเนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ยจะสละเวลาตัวเองนะครับในการมาปฏิบัติธรรม
ครับ
ซึ่งสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย
ครับ
ผมก็เป็นคนริเริ่มมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับผม
ครับ
คือมันเป็นความตั้งใจของของผมเองที่อยากจะปฏิบัติธรรมแล้วก็เชิญชวนผู้ที่มีศรัทธา
ครับ
ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมาปฏิบัติธรรมถวายแด่พระองค์ท่าน
ครับจนตอนนี้สามปีแล้ว
ครับ
มีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นบ้างครับพี่หนุ่ม
ครับผมฮะก็ เรื่องของการบูรณะนะครับผมขอ แบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนในเรื่องของผู้คน
อืม
กับส่วนที่เป็นของวัตถุ
ครับ
นะครับส่วนของผู้คนก็คือที่เราได้พูดกันเมื่อกี้ในเรื่องของสถานปฏิบัติธรรมนี่เป็นหัวใจหลักสำคัญของที่วัดบางเดื่อของเรา
ครับ
รวมถึงลานโพลานธรรมแห่งนี้และปัจจุบันนี้ก็มีคนที่มาปฏิบัติประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับทุกวันอาทิตย์ซึ่งผมก็จะมาบรรยายธรรมเองนะครับถ้าผมไม่ติดภารกิจอันใดนะครับซึ่งเป็นการบูรณะและการ สร้างขึ้นมาจากความตั้งใจของของผมเองเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านนี่คืออีกหนึ่งเรื่องของการบูรณะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการสร้างวัตถุ
อืม
พื้นที่ภายในนะครับซึ่งจากภาพในอดีตเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก็ยังรกร้างเป็นป่าอยู่นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ได้มา บูรณะในสิ่งที่มีอยู่แล้วให้กลับมามีสภาพที่ค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็งดงามนอกจากในเรื่องราวของหอจดหมายเหตุซึ่งผมมีความตั้งใจแล้วเนี่ยในการ สร้างขึ้นเพื่อเทิดเกียรติพระองค์ท่าน
ซึ่งหอจดหมายเหตุแห่งนี้คือสร้างขึ้นใหม่
ใช่ครับก็ภายในก็จะประดิษฐานในเรื่องของอนุสาวรีย์จอมทัพเรือกอบกู้เอกราชก็คือเป็นอนุสาวรีย์แห่งแรกของพระเจ้าตากสินที่เกี่ยวกับการกอบกู้เอกราชแล้วก็ทรงเรือรบก็คือมีที่วัดบางเดื่อแห่งเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ตั้งใจที่จะเทิดเกียรติพระองค์ท่านเพื่อให้คนที่มีศรัทธาและเดินทางมากราบสักการะรวมถึงการบูรณะของศาลพระตำหนักของพระองค์ท่านซึ่งแต่ก่อนก็จะมีค่อนข้างจะรกร้างนะครับรอบภายในเราได้ติดวอลเปเปอร์กันรวมถึงทาสีนะครับส่วนด้านหน้าของพระ
ครับ
พระตำหนักแล้วก็ปูเป็นกระเบื้องนะครับเพื่อ
อืม
จะได้มีสภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามคือซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราทำเพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาและอุทิศให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับผม
นะครับและรวมถึง สวนวิมุตติธรรม ทั้งหมดที่บูรณะมาทั้งหมดเนี่ยตลอดระยะเวลาสามปีณขณะนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับในศรัทธาที่เรามีและการเริ่มต้นจากศูนย์ จากติดลบก็ว่าได้นะครับเราต้องมา บุกเบิกลงมาพัฒนาแล้วก็หาคน ที่มีจิตอาสามาช่วยกัน แต่สิ่งสำคัญนะครับคุณเข้ม
ครับ
การสร้างศรัทธาคนเราเนี่ยมันสร้างยาก สร้างวัตถุผมว่ายังสร้างได้ง่ายกว่าแต่การสร้างให้คนที่มีศรัทธาแล้วเข้ามาช่วยแล้วเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือเข้ามาศรัทธาในพระองค์ท่านมันเป็นสิ่งที่สร้างมากเรื่องของจิตใจล้วนๆเลย
อืม อืม มีจุดไหนบ้างครับพี่หนุ่มที่ยังไม่แล้วเสร็จ
เอ่อจะเป็นจุดของสวนวิมุตติธรรม
อืม
นะครับเอ่อสวนวิมุตติธรรมเนี่ยคือก็ยังในเรื่องของสภาพในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของ เรือนนอนซึ่งเราต้องการต่อไปคืออยากมีคนที่มาปฏิบัติธรรมเขาอยากจะ
อืม
มาวันเสาร์แล้วก็กลับวันอาทิตย์ซึ่งปัจจุบันนี้เราปฏิบัติธรรมกันแค่วันอาทิตย์วันเดียวเราก็อยากจะมีเรือนนอนให้ผู้ที่มาปฏิบัติวันเสาร์แล้วก็ออกวันอาทิตย์กัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของสภาพในเรื่องของสวนวิมุตติธรรมนะครับแต่ในส่วนของหอจดหมายเหตุก็ยังมีในส่วนของการแกะสลัก
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดงบ งบประมาณการป้ายอธิบายความการมาท่องเที่ยวรวมถึงการตกแต่งลวดลายต่างๆของหอจดหมายเหตุแล้วก็รวมถึง พระราชปณิธานซึ่งอยู่ในโครงการในการ สร้างอนุสาวรีย์
ขาดเหลือเรื่องงบประมาณมากน้อยแค่ไหนครับ
คือคือเรื่องงบงบประมาณหรือปัจจัยต่างๆเนี่ยครับ คือเราเนี่ยนะครับเมื่อมีผู้ศรัทธามาช่วยเราถึงจะได้ทำ
อืม
นะครับหรือเรามีโครงการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราถึงจะทำสิ่งนั้นอย่างเช่นณปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของอนุสาวอนุสาวรีย์ตรงนี้เราก็ยังมีขาดปัจจัยอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสน
อืม
นะครับซึ่งทั้งหมดสามล้านหกแสนเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ยังทำในจุดนี้ให้มันสำเร็จก่อน อ่าถ้าทำสำเร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะมาทำในส่วนของ ที่เราว่าไว้ไม่ว่าจะสวนวิมุตติธรรมไม่ว่าจะเรือนนอนแต่ปัจจัยได้มาอย่างไรปัจจัยส่วนใหญ่ก็คือมาจากผู้ที่ศรัทธานะครับเมื่อผู้ศรัทธาเขามาเห็นแล้วเขาอยากจะช่วยเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของกฐินพระป่าสามัคคีบ้างอาจจะรวบรวมผู้ศรัทธามาทำพระป่าสามัคคีบ้างหรือว่าผู้ที่เอ่อเอ่อมาแต่ละสายที่เขาได้ชมรายการหรือรู้เรื่องราวเข้ามาสักการะแล้วเกิดความเลื่อมใสเราต้องการอยากจะสร้างผู้คนมากกว่าสร้างศรัทธาสร้างจิตใจคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างยาก
อืม อืม
นะครับเราไม่ได้ต้องการอยากสร้างอะไรที่มันใหญ่โตหรือว่ามันเกินความจำเป็น
ครับและช่วงท้ายผมอยากให้พี่หนุ่มช่วยฝากเชิญชวนนะครับใครที่อยากจะมาร่วมบุญแห่งนี้นะครับอยากจะมาอ่าสร้างสิ่งต่างๆในวัดบางแห่งนี้ทำได้อย่างไรบ้างครับ
คือครับผม ขอฝากตรงนี้นิดนึงนะครับผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำบุญหรือทำคุณงามความดีเนี่ยนะครับคุณเข้ม
ครับ
เอ่อเราไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของปัจจัยอย่างเดียวนะครับคือ
อืม ครับ
เอ่อการที่เรามาร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับหรือการมานั่งสมาธิทุกๆวันอาทิตย์ที่เรามีการปฏิบัติหรือมีกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะกระทำได้
อืม
ซึ่งปัจจุบันสังคมไทยเราคิดว่าการทำบุญก็คือการต้องต้องมีปัจจัยมีเงินเข้ามาอย่างเดียวถ้าเราศึกษาธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยการทำบุญหรือทำคุณงามความดีเนี่ยนะ
อ๋อ
เราทำด้วยทำตัวเราอะให้ดีทำจิตใจเราให้ดีเรื่องราวต่างๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต่อไปในวันหน้าอาจจะมีผู้ที่มีความสนใจในเรื่องราวมีกำลังทรัพย์มีกำลังปัจจัยเดี๋ยวเขาก็จะมา ช่วยเราเอง
ท่านใดที่อยากจะร่วมติดต่อมาทางวัดบางเดื่อนะครับก็มีหลากหลายช่องทางอย่างเช่นทางรายการนักสยามของเรานะครับหรือว่าเดินทางมาติดต่อได้ที่วัดบางเดื่อรวมไปถึงแฟนเพจของพี่หนุ่มบางเดื่อด้วยที่ตั้งชื่อว่าวัดบางเดื่อ
ครับ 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 วัดบางเดื่อครับ
ครับผมได้เลยนะฮะทุกวันด้วย
ครับ
ครับใครที่สนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะติดต่อสอบถามแล้วก็รวมไปถึงสามารถร่วมบุญร่วมกุศลแห่งนี้ได้ตลอดทุกวันเลย
ครับผม
วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับพันจ่าอากาศเอกสุรสายวิศิลานะครับที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและก็เรื่องของการมาร่วมทำบุญกันด้วยขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับช่วงต่อไปของรายการมีอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ครับ
แล้ววันนี้เราเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมซึ่งเรายังมีลมหายใจอยู่นะครับเรายังมีโอกาสที่ได้มาพบจะเจอ ธรรมะของพระพุทธองค์ท่าน เราถือว่าเป็นคนที่โชคดีและมีบุญเราจะเป็นแบบอย่างของพุทธบริษัทสี่นะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับที่เรายังช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับผมเรายังเป็นแบบอย่างในทางสังคมนะว่าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับเป็นหน่อเนื้อนาบุญอีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับ
ณ สยามช่วงที่สองสนับสนุนโดย
ตลาดน้ำสำเพ็งสอง บนถนนสาทรกัลปพฤกษ์
น้ำดื่มตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เก้า แปด สอง เจ็ด
โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ มิราจบีชรีสอร์ทพัทยา
เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะญาติโยม พุทธบริษัทญาติธรรมทุกท่าน ที่ได้ติดตามข่าวสารงานบุญงานกุศล ของวัดพิชยญาติการาม โดยมีหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามเป็นสะพานบุญ กิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ภาคเช้าในเวลา เก้านาฬิกา เป็นกิจกรรมถวายมหาสังฆทาน ซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าอาวาส เมตตาลงให้โอวาทธรรมและเมตตาเป็นประธานรับมหาสังฆทานจากญาติโยม ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ ท่านพลเอก พิสิทธิ์สิทธิสารรองผู้บัญชาการทหารบก ได้มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายมหาสังฆทานในภาคเช้า หลังจากถวายมหาสังฆทานเสร็จในวันนี้ ซึ่งเป็นต้นเดือนแรกของเดือน ซึ่งวัดพิชยญาติการามได้มีกิจกรรมถวายผ้าห่มจีวร หลวงพ่อสมปรารถนาซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดพิชยา ในวันนี้ครบรอบหนึ่งปี ในวาระที่สิบสองตรงกับวันอาทิตย์ที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งมีท่านพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร รอง ผู้บัญชาการกองทัพบกได้มาเป็นประธานในพิธี ซึ่งในพิธีในวันนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีที่น้อมนำถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องด้วยว่า ในวันนี้ ได้มีการทำเทียนมหามงคลขึ้นทั้งหมด สิบสอง คู่ สิบสอง คู่นี้หมายถึง สิบสอง วาระที่ เราได้ร่วมกันถวายผ้าห่มหลวงพ่อสมปรารถนา ซึ่งเป็นต้นเทียนทองและต้นเทียนเงิน หมายความว่าเป็นการต่อบุญหรือว่าต่อเงินต่อทองให้กับคณะเจ้าภาพและญาติโยมที่มาร่วมบุญ อีกประการหนึ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในเทียนนั้น เรียกว่าเทียนมหามงคล ในไส้ของเทียน จะมีจำนวนไส้ทั้งหมด แปดสิบเก้า เส้น ซึ่งจัดทำขึ้นมาถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงมีพระชนมายุ แปดสิบเก้า พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นวัดพิชยญาติการามได้จัดพิธีห่มผ้าในวันนี้ สิ่งสำคัญนั้นเน้นการถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ได้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิแพร่พาน อันตรายใดๆก็อย่าก้ำกาย ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ถวายบุญในวันนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมของทางวัดพิชยญาติการามที่ได้เชิญชวนบอกกล่าวญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วกันว่าเราจะมาพบมาเจอมาร่วมบุญ ของวัดพิชยญาติการามในวันอาทิตย์แรกทุกๆเดือน ของเดือนนั้นๆ เราจะประกอบพิธีถวายพระห่มไตรจีวร หลวงพ่อสมปรารถนาก็ขออนุโมทนา ในกุศลจิตศรัทธาของญาติโยมทุกๆท่าน ทุกๆคนที่ได้ฝักใฝ่ที่ได้มาร่วมบุญกัน ในบุญกุศลสร้างบุญสร้างกุศลซึ่งอาตมาภาพ ได้บอกกล่าวศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติธรรมทุกๆท่านว่าทุกภพทุกชาติทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมบุญทุกที่ที่มีบุญเราจะต้องสะสม เพราะบุญนั้นทำชาตินี้ส่งผลถึงชาติหน้าและชาติต่อๆไป แต่อำนาจแห่งยศถาบรรดาศักดิ์บารมี เรามีชาตินี้หมดชาตินี้ชาติหน้าไม่สามารถตามเราไปได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากอนุโมทนาถึงญาติโยม ทั้งที่มาและไม่ได้มาทั้งที่ส่งจิตมาอนุโมทนา ท่านก็มีส่วนในบุญเช่นเดียวกัน เมื่อท่านอนุโมทนาบุญตรงนี้ท่านก็มีส่วนในบุญกับบุคคลที่มาร่วมบุญณวัดพิชัยญาติเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราจะทำจะสร้างจะมีให้สำเร็จนั้นก็คือฐานของบุญ เมื่อบุญเราถึงเราอยากจะมีจะทำต้องการสิ่งไหนบุญก็ส่งผลให้เราสำเร็จ แต่หากแม้นว่า เรายังไม่สำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาก็คิดว่าบุญเรายังไม่ถึง วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในฐานะที่เราชาวพุทธ ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา นั้นก็คือวันออกพรรษา ซึ่งวัดพิชัยญาติจะมีพิธีตักบาตรเทโว ในภาคเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป สำหรับญาติโยมที่ ไม่สะดวกในการซื้อ วัตถุสิ่งของที่จะมาตักบาตรซึ่งเป็นอาหารแห้งนั้น ทางวัดพิชยญาติการาม ก็ได้เตรียมพร้อมให้กับญาติโยม ที่ไม่สะดวกไปซื้อเข้ามาในปีนี้ก็มีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบแปด รูป ญาติโยมท่านใดจะมาร่วมบุญก็มาได้ในภาคเช้าของวันเสาร์ หลังจากที่เราตักบาตรเทโวเสร็จ เราก็จะมีกิจกรรมเดินทางไปสร้างมหากุศล มหาบุญ มหาทานบารมี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมโมลี ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นความดำริของหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ในฐานะที่เป็นประธานศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมโมลี ปีนี้เป็นปีแรกที่หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ ได้ เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์ และอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมทุกท่าน ได้เดินทางไปร่วมพิธีตักบาตรเทโว ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีพิธีตักบาตรพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเป็นพระนิสิตสาขาวิปัสสนาภาวนาที่เข้ารับการปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีถือได้ว่าครบระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งจะมีรถรับส่งท่านฟรี รถจะออกในวันที่ สิบหก ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดพิชยญาติการาม ถึงที่นั่นก็ภาคเย็น หลังจากนั้นในภาคเย็นเราจะมีพิธีสวดมนต์พลิกชีวิต เพื่อพ้นวิบากกรรม ถือได้ว่าการสวดมนต์พลิกชีวิตเพื่อพ้นวิบากกรรมนั้น จะเป็นการสวดครั้งแรกณศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี ซึ่งเป็นบทพิเศษของทางวัดพิชัยญาติที่มีการสวดอยู่ประจำ นั่นก็คือการสวดมนต์ อุปาตะสันติคาถามหาสันติงหลวงณที่นั่น เมื่อเราสาธยายมนต์อุบาตะสันติคาถาเสร็จแล้ว เราก็จะมีพิธีขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร หลังจากนั้นเมื่อสวดมนต์เสร็จเราก็จะ พัก ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีหนึ่งคืน เมื่อเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เราก็จะร่วมกันตักบาตรพระที่เข้ากรรมฐาน ก็ขอเชิญชวนบอกกล่าวญาติโยมพุทธบริษัท ญาติธรรมทุกๆท่านทุกๆคน ในห้วงเทศกาลของวันออกพรรษามารับบุญรับพรจากพระที่เข้ากรรมฐานเจ็ดเดือน และมาร่วมกันสวดมนต์พลิกชีวิต เพื่อพ้นจากวิบากกรรมในวันที่ สิบหก ตุลาคม เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ขอเจริญพร
ขอขอบคุณหนังสือพิมพ์มติสวรรค์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ณ สยามช่วงที่สามสนับสนุนโดย
ตลาดน้ำสำเพ็งสอง บนถนนสาทรกัลปพฤกษ์
เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง น้ำดื่มตราน้ำหนึ่ง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด สาม แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก พระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล วัดธรรมสถิต จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หนังสือพิมพ์มติสวรรค์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝน หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับเดินทางออกนอกบ้านก็อย่าลืมพกร่มพกหมวก หรือแม้กระทั่งคนที่ขับยวดยานพาหนะ ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าถนนอาจจะลื่นได้ครับ เอาละครับก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรม ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และศูนย์ปฏิบัติธรรมลานโพลานธรรม วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและขอขอบคุณโรงแรมเซ็นทราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยาด้วยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชิญได้เลยนะครับที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทุกวัน สัปดาห์หน้ารายการณสยามมีอะไรที่น่าสนใจต้องกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดการรับชมนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ชื่อรายการณสยาม แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ได้เลย วันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ